สบายดีนะ
สบายดีครับพี่ม่อนครับ
อากาศเย็นไหม
เริ่มเย็นแล้วครับ
<laughs> ไปเที่ยวไหนไหม
ไม่ครับ งานเยอะเลยครับ
อืม โถโถปันผลปันสุขป้าป้า
ทำไม่ทันแล้วครับ ไปผมไปสุขครับสวัสดีพี่ม่อนหน่อยลูกสวัสดีป้าม่อนหน่อย
ป้าเที่ยว สวัสดีค่ะ
ปันผลสวัสดีครับ ปันผลขอเสียงหน่อยลูก ปันผลบอกสวัสดีครับปันสุขครับปันสุข
เสียงปันผลหน่อย ค่ะ เออคุณพ่อคุณพ่อ
บอกว่าสวัสดีค่ะ
ป้าป้า ป้าป้าสั่งไม่ได้แล้วนะป้าป้าปันผลปันสุขตัวละตัวละอืม
ครับ ครับครับ
<laughs> ค่ะเป็นยังไงบ้างฮะสรุป สัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้าเลยเนาะเพราะปิงเจอพี่วันศุกร์
ก็ ครับก็วันนี้เอาวันนี้ก่อนแล้วกันนะพี่ผมว่าวันนี้ผม
จ้าจ้า
ใช้ฝ่ามือพลังจิตเนี่ย เดาๆว่า
อืม
เซ็ตน่าจะบวกได้ สัก15จุดนะ
ครับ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 
คือเกิน 15 จุด ก็เซ็ตอาจจะไปได้ถึง1430นะครับ
ครับ
ทีเนี้ยมัน
แนวต้านเนาะ
เมื่อคืนอะไรก็ไม่ได้มีเหตุอะไรหรอกดาวโจนส์อะไรก็นิ่งๆนะครับไม่ได้มีเหตุอะไรเช้าวันนี้ก็หุ้นจีนก็ดูเหมือนจะแย่ๆโดยเฉพาะเรื่องอาลีบาบาปรับในส่วนของ
โอ้ใช่ใช่
ตัดในส่วนของ Cloud Intelligence ออกเพราะว่า มันเป็น มันมีปัญหาเรื่องของชิปที่
สงคราม อืม
ไม่ถูกแบนจากฝั่งอเมริกานะครับ
ค่ะ
ทีนี้กลับมาที่เรื่องหุ้นไทยแล้วทำไมหุ้นไทยมันต้องขึ้นด้วยนะครับคือมันมีเรื่องผิดปกติพี่คือตอนเนี้ย
อ่า
หลังจากที่ตลาดเราช่วงนี้มันก็เกิดแรงกระเพื่อมเรียกว่าเกิดวิกฤตรายย่อยแล้วกันนะครับวิกฤตรายย่อยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการตื่นรู้กัน
ครับผม
นะครับการตื่นรู้ที่ว่าเนี่ยก็ทำให้
อืมอืม
เหตุการณ์ที่มันเคยผิดปกติมันก็อาจจะเริ่มปกติ
ค่ะ
มันก็เหมือนกับ ส่วยทางหลวงอะพี่
โอ้
คืออย่างเช่นพอมันเกิดเหตุการณ์ที่10ล้อเนี่ยนะครับ10ล้อเนี่ยมัน
โอเค
น้ำหนักเกินใช่ไหมบรรทุกเกินถนนยุบ
อืมอืม ครับผมอืมอืม
พอถนนยุบเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นนะครับ พอถนนยุบเสร็จปุ๊บ เจ้าหน้าที่เขาก็เริ่มเร่งเครื่องนะตรวจตราไอ้รถ10ล้อต่างๆก็เริ่มหายไป ผมคิดว่า
ค่ะ
วิกฤตรายย่อยที่เกิดขึ้นกับตลาดหุ้นไทยตอนนี้มันก็อารมณ์แบบเดียวกับอย่างนั้น
อืมอืม
คือพอมันเริ่มมีการตื่นรู้กันนะฮะผู้ก่อการก็เริ่มทำตัวนิ่งๆนะส่วนผู้กำกับดูแลก็เข้มงวดมากขึ้น นะ
ค่ะค่ะสอดส่อง
ฉะนั้นความผิดปกติมันก็จะน้อยลงนี่เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือเมื่อคืนเนี่ยบนความผิดปกติน้อยลงเนี่ยแต่ว่าบาทเนี่ยกับแข็งค่าแบบโป๊กๆรุนแรงพี่
อืม
กลายเป็นว่า
อืมเกือบหลุด
คืนวันการเคลื่อนไหวในบาทของเมื่อวันพฤหัสรวมถึงเช้านี้เนี่ย
ประมาณ
บาทเคลื่อนไหวได้แข็งค่ามากที่สุดในเอเชียก็คือซัดไปเกือบ 1% เบอร์2เนี่ยจะเป็นไต้หวันไต้หวันเนี่ยช่วงนี้แข็งไม่แปลกหรอกเพราะว่าสีจิ้นผิงเขาพบกับไบเดนเขาก็มองว่าอย่างเงี้ยสถานการณ์ไต้หวันมันก็ต้องผ่อนคลายใช่ไหม
ค่ะ
ตัว
ค่ะ
เหรียญไต้หวันมันก็เลยแข็งค่าแต่บาทเนี่ยมันมีอะไรอะพี่ช่วงเนี้ยนายกเราไปเอเปกเหรอมันก็ไม่เกี่ยวฟุตบอลไทยแพ้จีนเหรอก็ไม่เกี่ยวใช่ป่ะ
อืม ใช่ ใช่
แต่ทำไมมันแข็งพอมันแข็งก็ไปดูรายการที่ฝรั่งจะโยกเงินมาเท่าที่เราจะเห็นได้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่พบอะไรเลยหนึ่งเมื่อวานฝรั่งไม่ได้ซื้อ
อืม
สอง ไม่ได้ซื้อทั้งในหุ้นแล้วก็ไม่ได้ซื้อบอนด์ด้วยสองอย่างไม่ได้ซื้อเลย
ค่ะ
นะครับพอไม่ได้ซื้อหุ้นไม่ได้ซื้อบอนด์แล้วบาทมัน เกิดอะไรขึ้นเนี่ยแปลว่าบาทอ่ะมันชิงแข็งก่อน มันรู้ว่าจะมีโฟเข้า มันก็ต้องมีแรงเก็งกำไรก่อนถูกไหมพี่ มีการแลกบาทกันแล้วในตอนนี้ก็รู้ไงว่า flow มันจะมาซึ่ง flow ในที่นี้ก็อย่าไปคาดหวังว่า flow จะเข้าหุ้นนะครับแต่อย่างน้อย flow มันเข้ามา บางส่วนแน่ๆจะไปเข้าตราสารหนี้หรือเข้าอย่างอื่นก็แล้วแต่ อย่างน้อยๆ sentiment เนี่ยผมกำลังบอกว่าเงินมันอั้นอยู่ พอเงินมันอั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้หุ้นในวันนี้เนี่ยไปได้แบบเฉยเลยบวก15จุด อย่างน้อย พี่ม่อนยังอยู่ไหมครับ
ฟังอยู่ฟังเพลิน Open Long หรือ Long Call เลยคะ
บวก 15จุดอย่างน้อย เพราะฉะนั้นเราทำอะไรได้บ้างล่ะเราก็เล่นได้หลายท่าเช่นเราอาจจะ long call แต่ย้ำก่อนนะว่ามันเป็นการเดาล้วนๆเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีเหตุอะไรเลยเมื่อคืนดาวโจนส์อะไรก็ไม่มีอะไรข่าวดีอะไรก็ไม่ค่อยได้
ค่ะ
มีแค่สภาคองเกรสวุฒิสมาชิกเขาโหวต ตัวกฎหมายชั่วคราวงบประมาณชั่วคราวออกมาแค่นั้นนะครับแล้วก็อาทิตย์หน้าก็มีความเสี่ยงเรื่องประมูลบอนด์ด้วยของอเมริกาทั้ง2ปี10ปีรออยู่คือมันไม่ได้มีข่าวบวกอะไรหรอกแต่ว่า มันให้ความรู้สึกว่า หุ้นมันน่าจะขึ้นนะครับฉะนั้นก็
ค่ะค่ะ
ถ้าเชื่อในสิ่งที่หมอพลังจิตอย่างผมเนี่ยนะปิงประกิตจิตบำบัดเนี่ย <laughs> เดาๆเนี่ยเราก็สามารถทำอะไรได้บ้างอ่ะอย่างแรกก็ long call ตัว SET50 DW41 ใช่ไหมพี่
ค่ะค่ะ
ของค่าย JP Morgan ไปนะครับจะลองซีรีส์ไหนพี่ม่อนก็ลอง
อืมย่ออยู่
เปิดกราฟิกเปิดกราฟิกให้ทุกคนดูไปกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือรอ
อืม
future คือมันย่อๆอ่ะผมเชื่อว่าย่อๆช่วงเช้าอ่ะแล้วแป๊บๆนึงอ่ะมันก็จะ
จะ 50 44 ก็ เช้าย่อ
มีจังหวะพรวดขึ้นนะครับ ก็เน้นเปิด
อืม
long วันนี้ นะครับ
ครับผม
แต่ basis ไม่ได้เปรียบนะตัว long SET50 future นะก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จบไปส่วนหุ้นอเมริกาเนี่ยที่แล้วเราให้
ครับ
long call มาอยู่แล้วก็รวยเละเทะนะฮะรวยเละเทะก็ผมคิดว่า
อืม
มันอาจจะยังถือลุ้นได้ไปจนถึงวันจันทร์นะครับสำหรับตัว long call HBX 41 C2403A นะก็ถือได้ไปจนถึงวันจันทร์นั่นแหละ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าพอวันจันทร์แล้วอย่าไปลุ้นมาก เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยวันที่ 21 กับ 22 เนี่ยมันจะมีการประมูลบอนด์ ของอเมริกา ซึ่งผมไม่อยากไปเสี่ยง
ค่ะ
นะเดี๋ยวเกิดประมูลแล้วไม่
อืม
work อีก เดี๋ยวยิวพุ่งอีกหุ้นลงอีกนะครับ
ใช่
แต่วันนี้เราถือไปก่อนได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วกลับมาว่าเราถ้าเกิดเชื่อว่าหุ้นมันจะขึ้นถึง
อืม
15 จุดในวันนี้เนี่ยนะฮะหรือ 1% เป็นอย่างน้อยเนี่ย เราเอาหุ้นอะไรดีผมก็ต้องไปเน้นหุ้นที่มันลงมาเยอะๆในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็เริ่มมีเห็นอาการการเด้งแรงๆ การเด้งสวยๆ ให้เราได้เห็นแล้วนะครับ ก็มองไว้อยู่ 2 ตัว ตัวแรกก็
ค่ะ
SCGP มันจะได้ประโยชน์จากเรื่องของการที่จีนเนี่ยกำลังบูสต์กระตุ้นเรื่องอุปสงค์ภายในประเทศราคากระดาษปรับเพิ่มขึ้นนะยอดออเดอร์จากจีนสูงขึ้นนะครับEarning
อืม
ก็น่าจะพบจุดต่ำสุดไปเรียบร้อยละน่าจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วราคาก็อยู่ต่ำๆนะมันก็
ค่ะ
พร้อมที่จะรับกับ flow ที่อาจจะมีฟุกๆเจียดเข้ามาบ้างนะครับก็น่าจะขึ้นได้ตามตลาดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็มองว่า earning อยู่ในช่วงของความย่ำแย่นะครับ แต่คาดหวังว่าปีหน้าจะดีขึ้นก็คือ GPSC
ครับ
ก็ดูแล้วน่าจะไปได้นะครับก็2ตัวเป็นชายเป็นหุ้นทิมก้นใน
หุ้นไฟฟ้านะ อืม
วันนี้ นะพี่
เออไปไปไปทิมก้นทิมตัวทิมตาเธอ โอเคพี่ปิงเขาบอกทิมปันสุกได้ยินพ่อบอกไหมลูก
แต่ย้ำนะว่า มันเกิดจากอาการที่ผมเชื่อว่าบาทมันแปลกๆจริงพี่แข็งค่าสุดในเอเชียแปลว่ามันต้องมีเงินอั้นเข้ามา
อ่า
ก็หุ้นมันก็ควรต้องขึ้นอ่ะทรงเนี้ยอย่างน้อยๆอ่ะมันต้องขึ้นแหละ แต่ถ้าไม่ขึ้นก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ารอบนี้ใช้พลังจิตในการเดา
อืม ค่ะ
<laughs> ปิงปิงจิตบำบัด
เออ
นะฮะ
โอ้ยปิงปิงนะบลจเมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ใช้พลังจิตบำบัดอยู่นะทั้งทุน อืม ใครเป็นลูกค้าก็ตายหมดเลยดิพลังจิตบำบัดเนี้ย
ไม่มันไม่มีเหตุผลมาอ้างไงพี่มันคือมันก็แค่สังเกตว่าเฮ้ยบาทมันผิดปกตินะ
อ่ะ เออ ค่ะ
แล้วผมรู้สึกว่าจากประสบการณ์ในการทำงาน
อืม
เวลามันเจอเหตุการณ์แบบนี้มันต้องมีอ่ะดันตลาดขึ้นแล้วก็บวกกับที่มันมีเรื่องของส่วยด้วยส่วย
อืม ครับผม อืม
รถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเริ่มจับได้เนี่ย
อืมอืม
ก็ เดาว่านะครับ สักพักหนึ่งเนี่ย ผู้เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยเขาก็กระตือรือร้นกันเนี่ยบนบรรยากาศแบบนี้ตลาดมันอยู่มันก็ไล่ขึ้นไปได้พี่
ครับผม
ยิ่งตลาดลงๆแบบนี้เราก็รอดู จริง
อืม อืมตอนนี้ลงไป7 จุดนะในส่วนของซีรีส์เนาะ ตรงนี้ลงอยู่ ใครจะ open long ก็ย่อ long ตรงไหนก็แล้วแต่วาสนาของแต่ละคนแล้วนะ โอเคครับพี่ปิงนี่ไปส่งคุณพลอยหรือเปล่าจ๊ะ
ครับ ใช่ครับพี่มอน
เดินทางปลอดภัยครับครับขอบคุณครับ
ครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับนั่นก็เป็นข้อมูลของคุณปิงประกิต สิริวัฒนเกตุทางด้านบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์นั่นเองนะคะคุณแกบอกว่าแกเดาเนาะลุ้นไปในเรื่องราวของบรรยากาศตลาดนั่นเองนะฮะว่าหุ้นไทยน่าจะแข็งได้ในตอนนี้ซึ่ง ในส่วนของ ตัว S50 Z23 นั่นเองนะฮะก็ย่อลงมาตรงแถวบริเวณ870นั่นเองนะฮะ873จากที่ปิดเมื่อวานนั่นนะฮะอยู่ที่880นั่นเองนะคุณ